แล้วเนี่ยเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งในการที่ทำให้คนเนี่ยรู้จักการให้การตักบาตรนี่เป็นการให้ทาน ซึ่งพระพุทธเจ้าท่านสอนเราเนี่ยให้เป็นคนดีได้ด้วยการทำทานศีลภาวนา เพราะฉะนั้นรูปการตักบาตรเนี่ยมันเป็นการให้ ซึ่งจริงๆแล้วการให้เนี่ย มันเป็นประเพณีวัฒนธรรมที่ดีของคนไทยมาตั้งแต่โบราณกาลเช่นสมัยก่อนเนี่ยถ้าเราอยู่ทางเหนือเนี่ย บ้านนี้จะทำขนมจีน บ้านนี้ทำแกงไก่ บ้านนี้ทำอะไร ก็จะให้กันไปให้กันมา สังคมก็มีความสุขบางบ้านก็จะ มีน้ำต้นตั้งอยู่หน้าบ้าน คนขี่จักรยานมาแล้วก็เวลาหิวกระหายก็มาดื่มน้ำให้ แต่เดี๋ยวนี้สังคมมันไม่ค่อยมีการให้ ซึ่งผมเคยบางครั้งเคยสงสัยว่าอย่างคำว่าความสุขคืออะไร ก็เคยไปเปิดหนังสือของท่านประยุทโต ท่านเขียนไว้ชัดเจนเลยว่า ผู้ให้ความสุขคือผู้ได้รับความสุข เพราะฉะนั้นการให้เนี่ยคือความสุข เพราะฉะนั้นการตักบาตรเนี่ยมันเป็น สิ่งที่เป็นวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของคนไทย เป็นเรื่องการให้ซึ่งอยู่กับคนไทยมาช้านานแต่เดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยมี มันไม่ใช่อยู่แค่ action การตักบาตรแต่อยู่ที่สายตา อยู่ที่รอยยิ้ม อยู่ที่สายตาที่เปี่ยมไปด้วยความสุขแม้กระทั่งของเด็กตัวเล็ก ๆ ที่ให้กับพระหรือพ่อแม่หรืออะไรเงี้ยเพราะนั้นอารมณ์ของการใส่บาตรเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญไม่ใช่เราถ่ายแต่ กริยาท่าทางการใส่บาตรเฉยๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพการใส่บาตรเนี่ยจะเห็นว่า บางแห่งเนี่ย คนชอบมากเลยเช่นบางคนจะตามไปถึงหลวงพระบาง ซึ่งถ้าจะถ่ายรูปตักบาตรเนี่ยเพราะชาวบ้านเนี่ยจะนั่งกับพื้นคุกเข่าใส่ผ้าซิ่น หรือในเมืองไทยคนก็ชอบไปเชียงคานกันไปถ่ายรูปคนใส่บาตรเพราะนั้นเนี่ย อารมณ์สิ่งแวดล้อมแล้วก็ความรู้สึกเนี่ยมันสงบเยือกเย็นเนี่ยมันสำคัญในการถ่ายรูปเนี่ย มันก็ไปยึดติดอุปกรณ์ แต่เราจะไม่มีเวลาสมาธิจะไปสนใจ เพราะวินาทีของความสวยงามตอนเอาบาตรตักบาตรหรือใส่บาตรมันมีแค่วินาทีเดียว ถ้าเลยวินาทีนั้นไปภาพก็ไม่สวยแล้ว เพราะนั้นเราจะต้องใช้เวลา concentrate สนใจในภาพนั้นสนใจที่สุดก็คือ ประกายตาสายตาที่เปลี่ยนไปด้วยความสุขของผู้ใส่บาตรและครอบครัว แค่ตั้งโหมด P เนี่ยโอ้โหมันอัจฉริยะมากเลย มันถ่ายแล้วมันทำได้หมดแล้วเนื่องจากว่าถ้ามันผิดพลาด เล็กน้อยเนี่ยเราก็อาจจะมาแก้ได้แต่ส่วนใหญ่แล้วกล้องมันเก่งกว่าเยอะ แต่ถ้าเรามัวแต่เสียเวลาไปปรับโน่นปรับนี่ มันก็จะหมดไป เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราเนี่ย ต้องพยายามใช้กล้องเราเนี่ย ให้เหมือนกับเราใช้แปรงสีฟัน คือใส่เข้าปากปุ๊บไม่ต้องคิดว่าจะถูข้างซ้ายข้างขวา คือหยิบมาปุ๊บมันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของตัวเราอะหยิบมาก็ถ่ายได้เลยไม่ต้องไปคิด เพราะฉะนั้นโหมด P เนี่ยผมว่ามันง่ายสุด หรือไม่อีกครั้งหนึ่งก็คือตั้งโหมด AV เราเซตหน้ากล้องไว้ที่กว้างๆที่สมมติ f 2.8 หรืออะไรเนี่ยเพื่อให้background ข้างหลังเบลอเราก็ concentrate ตรงนั้น concentrate สายตาแววตาของคนใส่บาตรเนี่ย